สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีนัดกับพานโจกับพานผลครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พานผลครับ จากช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ หาผักไปจิ้มกันครับวันนี้ขายก็ดีครับ พานโจครับ จากช่อง พานโจเผือกซิ่ง
ฝากช่องเลยครับ
ครับผม เห็นอยู่ต้นหนึ่งครับนี่ครับ มีหน่วยเต็มเลย
ต้นแรกเลย
ครับหน่วยอยู่ด้านบนนะครับอาจจะเดี๋ยวจะซูมอีกทีหนึ่งครับหรือว่าจะไปเจอด้านบน ดูไก่ดีกว่าเนาะ
ใหญ่เลย
ใช่นี่ครับเครือ
นี่เครือใหญ่ด้วย
อ๋อ
มีแต่เครืออีนุนครับพี่น้องมีแต่ปุ่ม
ใช่
สังเกตง่ายๆมีแต่ปุ่ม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 
นี่ครับ เป็นพืชที่อาศัยต้นไม้อื่นครับ โอ้ยหน่วยเต็มเลย ไม่มีมดแดงซะด้วย สวยงาม <laughs> สวยงาม
มันดีตรงไม่มีหมดแดง
<laughs> มันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ โอเคครับพี่น้องโอเคครับพี่น้อง เรามาบนต้นกันก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ นี่ครับหน่วยโอ้กำลังกรอบเลยครับหน่วยรุ่นนี้ แล้วก็นู่นอีกสายมือนะครับเนี่ย นู่นอีกโอ้เยอะเลยครับ นู่นอีกพวงนึง ป๊าดนู่นอีก โอ้ หน่วยตะพุตะปิดตั้งนั้นแหละครับ ป่าเนี่ยเคยได้ครับมาว่าผ่านผลผ่านไก่ก็เลยมาดูนี่ต้นแรกครับ ว้าวเก็บเลยครับ โอ้ยหน่วยครับ เนี่ย หมอจะยิ้มเข่าไปเลยครับโอ้โห เต็มเลยครับ นี่ ป๊าด นี่ครับ โอ้ หน่วยกำลังพอดีครับ ยอดอ่อนก็จิ้มได้ ปอดโถ ปาดโถ ใหญ่จริง อ่อนอ่อน ไปครับใหญ่จริงครับพี่น้อง นู่นบนหัว อ่าพี่น้องเลย พอดีเลย ฮ่า พุดตะปิดเลย ยอดก็จิ้มได้ดอกก็จิ้มได้ หน่วยยิ่งดี อ่ะ ไปเปลี่ยนกิ่งครับ เริ่มตำไปเรื่อยแล้วครับทั้งนู้นไป จุดสุดท้ายของต้นนี้ครับพี่น้อง โอ้ได้เยอะเลยครับแค่ต้นเดียว ข้างล่างอีกลงไปแล้วรอบนึงครับ อ๋อตุ๊กปุ๊กตุ๊กปิ๊ก โอ้ อ๋อนี่มันแดงด้วย จุดสุดท้าย <laughs> ไปครับพี่น้องลงครับ ต้นแรกไปเยอะเลยไปดูกันครับ สามสองอ่ะเทเทใส่ถุงเลย ต้นเดียวครับนี่ โอ้
ครับเลย
อืม
ใบมันครับเลยต้น
สวยเลย
มันอุดม หน่วย
อ๋อ
ทั้งหน่วยทั้งยอดทั้งดอก
สวยเลย
พี่น้อง สองโล น้ำหนักประมาณสองโลได้
โอ้ ยังสวยครับ ไป ต่อไป ครับพี่น้องตรงนี้มีแต่บดแดงกับเครือนี่ ไปหน่อย เก็บหน่อยหลวงเอาครับ หลวงหลายเลยอ่ะ นี่ครับได้เยอะเลย หน่วยนึง โอ้โหแดงเต็มเลย ยอดอ่อนก็จิ้มได้เอายอดอ่อน น้อยๆ หลายหน่วยอยู่นะ เป็นพวงละ กินได้ครับพี่น้องนี่ มันมัน ขมนิดๆกินก็หลับก่อย ย้อย ต้นที่สามครับพี่น้อง <laughs> ต้นที่สองถ่ายไปได้บดแดง ต้นนี้ก็มีครับแต่ว่ามีต้องโค่นครับ ขึ้นมาบนด้านบนก็เลยมีมี บดแดงครับหน่วย นี่ครับ เก็บเลย นี่ก็เก็บเลย หน่วยลี่ๆครับต้นนี้นี่ครับ หน่วยจะออกลี่ๆ เก็บใส่ยามไป พอจิ้มเลยแหละ ทางด้านหลังนี่เต็มเลยเนาะ หมดแดงนะก็มี <laughs> อ่ะเก็บ ดอกก็จิ้มได้ครับ อ่ะ ดอกหน่วย ของเขาเลยแหละหมดแดงครับ อีนุนหรือผักสาบเนี่ย อ่ะ อ๋อสวยเลยครับ โอ้เดี๋ยวไปกินนู่นครับเยอะเลยดู ว้าวไป จึงไกลกิ่งไกลมือหน่อยครับต้น เดี๋ยวก็คุ้มเลยล่ะ ดึงมาก็ดึง ทั้งดอกทั้งใบ จิ้มได้ นะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปยอดต้นที่สามครับ ไปเยอะอยู่ครับเหลือข้างล่างอีกยังไม่เอาไปหมดเลย
คิดเนาะ ตอนนี้เห็นเหมือนไม่เยอะเนาะ
ครับ
เอาละ จวดเลย นี่เลยหน่วยเดียวเนาะ นี่พันหน่วยเดียว ต้องกินดิบอะไรเองมันนั่นลำกวบ
มันไก่ได้กินดิบ
เชิงคมนะเชิงคมพอสมควรเหมือนกัน
ต้องจิ้มกับลาบกับก้อย
แจมเอาเลยอุบแดง เห็นมันตัวมันแดงจะหลัง
มันผลข้อเสียงครับลังเออไม่ใช่ลังนี่ <laughs> ก็ไฟครับ <laughs> ต้นนี้ ก็
ต้นนี้ต้นนี้ขึ้นง่ายครับแต่หมดแดงหลายพันมึกเหนื่อยครับผมเดี๋ยวพักเหนื่อยกันเนาะ
ครับผม
แต่ผมลองก่อนแต่ไม่รู้จะไหวไหมนะลองขอใช้คำว่าลอง
อ่ะ
<laughs> ต้นมันเหมือนจะขึ้นง่ายนะครับแล้วก็มีประมาณยี่สิบหน่วยอย่างนี้
ผ่านพ้นไปแล้วครับ
ไปกิน เนี่ยมีคนกินยากด้วย คนนี้ดิ
อ่าโอเค ต้นนี้ไทยพ้นต้นไม่ได้ครับ มดแดงเยอะเกิน
หน่วยขาวพุ่งเลยครับ
หน่วย หน่วยขาวๆต้นนี้
กลมๆสวยมากเลย
ขาวๆดู
โอ้โหอันนี้ผมมองเหมือนเหมือนรูปหัวใจ
นวลนวลขาวๆเลย
อือ
อีก
สวยมากครับ
อ๋อ
คุ้มคุ้ม
นี่
คุ้มกับมดแดงกัด
อ่า ไป ไปต่อครับ เอาละครับพี่น้อง ก็มาถึงรถแล้วครับเดินหามีแต่มดแดงครับโอ้อะไรยังเยอะครับ ทั่ว อ๋อไม่ธรรมดาเลยครับ แบตจะหมดแล้ว อ่ะรีบเลยครับ พอได้ต้มจิ้มอยู่พอได้แบ่งกันนี่แหละ มีน้ำมดแดงอ่ะน้ำมดแดงยังมาอยู่เลยครับ โอเคครับ พอครับพี่น้องสำหรับคลิป หาผักจิ้มผักอีนุนหรือผักสาบนั่นเองครับกับพานโจครับจากช่องพานโจ เผือกซิ่ง แล้วก็พานผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เตรียมตะกร้าหาผึ้งเลย
เบ็ดเป็นมุกไม่ใช่หรอก
โอ้โห